วันนี้คุณแม่พามาตลาดนัดแถวบ้านค่ะ มาช้อปปิ้งนะคะ ที่ตลาดนัดนะคะก็จะมีหลายอย่างเลยค่ะ ก็จะมีเป็นเสื้อผ้านะคะ แล้วก็ร้าน 20 บาทค่ะ มีของกินของใช้เยอะแยะมากมายนะคะ วันนี้ก็จะมาเลือกซื้อค่ะ ตัวนี้จะเป็นผ้าถุงนะคะ
อันนี้เท่าไหร่140 บาท
จะซื้อไปให้คุณยายค่ะ
ฝั่งนู้นอ่ะ
เผื่อคุณยายจะใส่นะคะ เลือกซื้อก็เลือกซื้อไม่เป็นนะคะ ไม่รู้ซื้อไปคุณยายจะใส่ไหม ต่อไปเดินไปก็หิวค่ะ ก็เลยจะมาแวะซื้อขนมครกนะคะ แล้วก็เราจะไปดูร้าน 20 บาทค่ะ ไปซื้อเซ็ตสกอตไบรท์แล้วก็ขันมาค่ะ ไปจ่ายเงินเสร็จแล้วก็ออกมาดูของอย่างอื่นค่ะ เราก็จะพามาดูกันเลยนะคะว่าเราจะไปซื้ออะไรเพิ่มดีคะ
อันนู้นเลยยังได้สีชมพู
ได้มาหลายอย่างเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เดินออกมาแล้วค่ะ แล้วก็จะพามาซื้อไม้กวาดนะคะ พี่เจอไม้กวาดพอดีค่ะ ก็เลยจะมาแวะซื้อไม้กวาดไปสัก 3 อันค่ะ
100
เอาไว้กวาดบ้านนะคะ ช่วงนี้กำลังจะจัดบ้านพอดีค่ะ
รถข้างหลังลูก
ตอนนี้ก็ได้ของเต็มไม้เต็มมือแล้วนะคะ
เดินจ้ะ
แล้วก็จะแบกกลับบ้านกันค่ะ แบกไม้กวาดกลับบ้านค่ะ แล้วก็มาซื้อข้าวหมากค่ะ เห็นแล้วน่ากินมากเลยนะคะ ก็เลยพาคุณแม่มาแวะซื้อนิดนึงค่ะ แล้วก็ไปดู แล้วก็เดินไปนะคะ คุณแม่ก็ไปเจอมะม่วงค่ะ ก็ต้องแวะค่ะ เจอมะม่วงทีไรไม่ได้ทุกทีนะคะ เจอมะม่วงทีไรจะต้องได้ทุกทีค่ะ แล้วก็มายืนแม่รอแม่วนไปเลยค่ะ ตอนกลับนะคะก็มาแวะซื้อน้ำไปสัก2
ได้แล้วลูก
แก้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ